อ่านดุอานี้ เพื่อให้เรานั้น ได้รับการถูกสอบสวนด้วยความง่ายดายในวันกิยามะฮ์ อ่านดุอานี้ว่า อัลลอฮุมมะ ฮาซิบนี ฮิซาบัน ยาซีรอ ความหมาย โอ้อัลลอฮ์ โปรดสอบสวนฉันด้วยการสอบสวนที่ง่ายดายด้วยเถิด ยิ่งอ่านดุอาก่อนให้สลามทุกเวลาการละหมาดก็ยิ่งดี อ่านดุอานี้ว่า อัลลอฮุมมะ ฮาซิบนี ฮิซาบัน ยาซีรอ อัลลอฮุมมะ ฮาซิบนี ฮิซาบัน ยาซีรอ